ผู้หญิงมีแฟนแล้วส่วนมากเนี่ยเขาใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายทุกคนไหมครับหรือว่ามันเป็นแค่แฟชั่น
เมื่อก่อนดูในหนังโอ้เวลาเขาขอกันแต่งงานก็จะใส่แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยหมอว่าอาจจะอิงอันนี้ไม่ได้แล้วถามเจ้าตัวเขาไปเลยดีกว่าเพราะว่า
อืม ค่ะ
บางทียูจะเคยเห็นก็จะมีลัทธิใส่มูอะไรทั้งหลายใส่แหวนนิ้วชี้นิ้วนางนิ้วกลางนิ้วโป้งนิ้วก้อยอะไรบางคนก็ใส่หมดเลย10นิ้วอะไรอย่างเงี้ย
อา
ว่านิ้วไหนเนี่ยมันช่วยเสริมความมั่นใจเรื่องอะไรเพราะฉะนั้นไอ้หลักการที่เราจะสังเกตว่าเอ๊ะคนนี้มีแฟนหรือยังแล้วก็ดูที่ว่าแบบใส่แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยคงไม่สามารถใช้ได้แล้วอ่ะมันไม่ได้มีความแม่นยำมากถ้าอยากรู้จริงๆก็ลองเรียบๆเคียงๆถามเพื่อนเขาลองถามเขาดูแต่ถ้าทรงเขาแบบโอ้โหแหวนมันเม็ดใหญ่เหมือนที่คุณณเดชน์เขาขอมั่นยาย่ามันวงใหญ่ขนาดนั้นอันนั้นก็น่าจะมีเจ้าของแล้วแน่นอนเนาะ
ค่ะ อืม <chuckles> ค่ะค่ะ
นะเราก็ลองดูเอานะคะ
รักคืออะไร